ตอนที่1เสียงเรียกจากเงื้อมไม้ ค่ำคืนในเดือนดับป่าลึกแถบชายแดนตะวันออกเงียบกริบจนแม้แต่เสียงแมลงก็แทบไม่มีชาวบ้านที่หมู่บ้านห้วยแหล่งหินรวมตัวกันอยู่หน้าเรือนผู้ใหญ่บ้านด้วยสีหน้าวิตก เด็กชายคนหนึ่งหายตัวไปในพงลึก มันบอกว่าจะไปตามแมวแต่ไม่มีใครเจอมันเลยตั้งแต่เย็น ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อมันจากในป่าแต่มันไม่ใช่เสียงคน เสียงกระซิบสะท้อนความกลัวปะปนความสับสนผู้ใหญ่บ้านจึงตัดสินใจส่งคนไปตามใครบางคน ค่ำคืนนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆพร้อมกระสอบย่ามเก่าเหี่ยวและกลิ่นสมุนไพรแปลกๆเดินฝ่าความมืดเข้ามา ลุงดำมาแล้ว ลุงดำพรานร่างล่ำเตี้ยผิวแดงเข้มดั่งไม้ที่ไม่ครึ่ง แววตาเต็มด้วยความนิ่งแต่เหมือนจะอ่านใจคนได้ทั้งหมด ใบหน้าทรงเหลี่ยมของเขามีรอยตีนกาและรอยแผลเก่าเต็มไปหมด บนศีรษะโพกผ้าขาวม้าแน่น ส่วนมือหนึ่งแบกปืนยาวเก่าสมัยก่อนอีกมือถือไม้เท้าไม้ไผ่ปลายแกะสลักยันขอม หายที่ไหนเขาถามเสียงต่ำ ป่าหลังลำธารใกล้โคนต้นตะเคียนยักษ์ย้ายครับลุง ลุงดำพยักหน้าแล้วหยิบใบตองแห้งออกมาจากย่ามวางลงกับพื้นก่อนจะใช้นิ้วจุ่มน้ำมันที่เขาพกไว้วาดเป็นยันเรียกเงาบนใบตอง ใบตองสั่นทั้งที่ไม่มีลม มีบางอย่างอยู่ตรงนั้นไม่ใช่คนแต่เอาตัวเด็กไปได้ ฟากในป่าเงียบสนิทจนใจเต้นได้ยินชัดลุงดำเดินลึกเข้ามาพร้อมตะเกียงน้ำมันเสียงสัตว์น้อยใหญ่เงียบสนิท ฟ้าเงียบเกินไปนี่ไม่ใช่ธรรมชาติ เมื่อเดินถึงโคนต้นตะเคียนยักษ์ย้ายเขาพบรอยเท้าเล็กๆที่หยุดลงอย่างกระทันหันและบางอย่างที่แปลกยิ่งกว่า เส้นขนสัตว์ยาวแต่มันไม่ใช่สัตว์ธรรมดา ลุงดำหยิบมีดโค้งพระจันทร์ออกมากรีดฝ่ามือตัวเองหนึ่งหยดหยดเลือดตกลงพื้นแล้วพูดเบาๆ ป่าพระลานป่าพราย เปิดตาเปิดหูเผยผู้แฝงกาย ทันใดนั้นเงาหนึ่งก็กระโจนออกมาจากหลังพุ่มไม้มันคือสัตว์วิเศษตัวสูงพอๆกับคนรูปร่างคล้ายเสือแต่มีเขาแพะงอกจากหน้าผากและขนเปล่งแสงอ่อนๆกลิ่นเหมือนสมุนไพรผสมดินเปียก สัตว์นั้นขู่คำรามต่ำแต่มันไม่ได้โจมตี มันจ้องหน้าลุงดำ จำข้าไม่ได้หรือเจ้าขนหยก เจ้าคือผู้พิทักษ์แห่งทางผ่านภพ สัตว์นั้นเงียบลงค่อยๆถอยออกหายไปในพุ่มไม้พร้อมทิ้งไว้เพียงขนนกสีดำยาวเส้นหนึ่งกลิ่นควันธูปลอยเอื่อยๆตามมา ลุงดำกำขนนั้นแน่นขนของนกผีป่าผู้รับวิญญาณจากมนต์บาป มันไร้คาถาเรียกทางผีแต่มันยังไม่เปิดเต็ม ทันใดนั้นเสียงเด็กชายก็ดังขึ้นข้างหลัง เสียงที่ไม่ควรมีอยู่ ลุงช่วยผมที แต่เมื่อลุงดำหันกลับไปเด็กชายยืนนิ่งใบหน้าไร้อารมณ์ดวงตาสีขาวซีดและบนหน้าผากมีตัวหนังสือขอมสีดำลอยขึ้นจากผิวหนัง คาถายืมร่างมีคนควบคุมอยู่เบื้องหลัง เด็กชายกระโจนเข้าใส่ ลุงดำเหวี่ยงมีดพระจันทร์ออกหมุนเฉือนกลางอากาศเฉียดหน้าผากของเด็กชายตัดขาดอาคมบนผิว เสียงผีแผดร้องหลุดจากลำคอของเด็กแล้วลอยหายไปในลม เด็กทรุดลงกับพื้นหายใจทีดวงตากลับมาเป็นสีปกติ ใครใครใช้ผมแบบนั้น ลุงดำไม่ตอบเขาหยิบผ้าขาวมาขึ้นมาเช็ดมีดแล้วพึมพำกับตัวเอง มันเริ่มแล้ว ใครบางคนกำลังเปิดประตูโลกวิญญาณ และมันใช้เด็กเป็นกุญแจ กดติดตามเรื่องราวของลุงดำในตอนต่อไป